สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาทำแกงหน่อไม้หรือว่าแกงเปรอะทานกันค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูอาหารอีสานที่บอกเลยว่าแซ่บมากๆนะคะ สูตรนี้น้ำแกงเหนียวเข้มข้นอร่อย แล้วก็รสชาติอีสานแท้เลย เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบที่ใช้กันค่ะ ส่วนแรกก็จะเป็นเครื่องพริกแกงที่เราจะตำนะคะ มีหอมหัวแดง พริกแดงจินดา ตะไคร้ประมาณ สองถึงสาม หัวซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ จะได้ตำง่าย หน่อไม้วันนี้กิ๊กใช้เป็นแบบสำเร็จรูปนะคะ เป็นหน่อไม้ในน้ำใบยะนาง อันนี้กิ๊กสั่งออนไลน์มานะคะ ครึ่งกิโล แล้วก็จะมีเป็นข้าวเบือก็คือข้าวเหนียวที่เราแช่น้ำไว้จนนิ่ม เห็ด เห็ดเนี่ยใครจะใช้เป็นเห็ดหูหนู เห็ดฟาง เห็ดนางฟ้าก็ได้ ฟักทองหั่นชิ้น แล้วก็ยอดฟักแม้ว หรือใครจะใช้เป็นยอดฟักทองก็ได้ค่ะ ตามด้วยใบแมงลัก ผักทุกอย่างนะคะ ก่อนจะนำมาทำอาหารก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย อันนี้จะเป็นลูกโดด ใช้เป็นพริกกะเหรี่ยงค่ะ น้ำใบยะนางคั้นสด ส่วนเครื่องปรุงจะมีน้ำปลาร้าต้มสุก ผงชูรส แล้วก็จะเป็นน้ำปลาเครื่องปรุงมีแค่นี้ค่ะ ใครจะใช้เป็นผงปรุงรสไก่ ผงปรุงรสหมูเสริมก็ได้นะคะ ปลาหมึกแห้งแช่น้ำไว้จนนิ่ม เดี๋ยวเราจะตำข้าวเบือกันก่อนเลย ก่อนตำข้าวเบือนะคะ แนะนำให้เทน้ำจากข้าวออกให้หมดก่อน จากนั้นเราก็จะตำข้าวเบือตรงนี้ให้ละเอียดเลยค่ะ ถ้าใครไม่สะดวกตำในครก สามารถเอาไปปั่นได้ค่ะ เราจะตำให้ละเอียดประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ตักพักไว้ก่อน เดี๋ยวทีนี้นะคะ เราจะตำเครื่องพริกแกงต่อเลย ไม่ต้องล้างครก ตำพริกแกงเราก็จะใส่ตะไคร้ซอยลงไปก่อนนะคะ กับพริกแดงจินดา ใส่อันที่ตำยากลงไปก่อนค่ะ หอมหัวแดงก็จะใส่สุดท้าย อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ถ้าใครไม่สะดวกตำก็คือสามารถเอาไปปั่นก็ได้ค่ะ กิ๊กจะตำแค่พอหยาบก็พอค่ะ ตะไคร้กับพริกแดงเริ่มละเอียดดีแล้วก็ใส่หอมหัวแดงลงไปตำขั้นตอนสุดท้ายเลยค่ะ ตำแค่พอหยาบๆบุบๆก็พอนะคะ ของกิ๊กได้ประมาณนี้ก็พอใจแล้วค่ะ เดี๋ยวทีนี้เราก็ตักพักไว้ก่อน ส่วนครกนี่ใครจะเอาไปล้างทำความสะอาดเลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่น้ำลงไปเป็นน้ำล้างครกก็ได้ค่ะ เดี๋ยวทีนี้เรามาเริ่มทำแกงหน่อไม้กันเลยค่ะ ขั้นตอนนี้อย่าเพิ่งเปิดแก๊สนะคะ กิ๊กจะใส่หน่อไม้ลงไปหมดเลย ครึ่งกิโลห้าร้อยกรัม ทุกคนมาสะดวกมากๆค่ะ เป็นหน่อไม้ที่เขาต้มสุกแล้วก็ใส่น้ำใบยะนางมาแล้วนะคะ เป็นสินค้า โอท็อป ด้วย แล้วก็ใส่น้ำใบยะนางคั้นสดลงไปเพิ่ม พริกแกง ปลาหมึกแห้ง ข้าวเบือ แล้วก็จะใส่เป็นฟักทองลงไปค่ะ ฟักทองเขาสุกค่อนข้างยากนะคะ กิ๊กก็จะใส่ลงไปต้มก่อนเลย ปรุงรสด้วยผงนัว กิ๊กจะเพิ่มรสชาติด้วยผงปรุงรสไก่นะคะ เป็นรสดี ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ แล้วก็น้ำปลา ตามด้วยน้ำปลาร้าต้มสุกเป็นแบบขวดนะคะ ของแบรนด์กินกะกิ๊ก เป็นของแบรนด์กิ๊กเองค่ะ เป็นสูตรโฮมเมด สูตรเข้มข้น เป็นสูตรตำส้มตำ แต่ทำอาหารได้หลากหลายเมนู ทำยำ ทำแกงได้หมดเลยค่ะ ใส่อะไรก็นัวค่ะ น้ำปลาร้ากินกะกิ๊ก พอใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปหมดแล้ว จากนั้นก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะเปิดแก๊สแล้วก็แกงหน่อไม้กันค่ะ เราจะต้มแกงหน่อไม้ไว้จนฟักทองสุกเลย ขั้นตอนนี้ก็ใช้เป็นไฟกลางนะคะ พอเดือดแล้วก็คนสักหน่อยค่ะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวข้าวเบือมันจะติดก้นกระทะได้ค่ะ ของกิ๊กก็ติดนิดนึงนะคะ ถ้าแห้งไปก็เติมน้ำใบยะนางสดเพิ่มได้ ฟักทองเริ่มสุกดีแล้วนะคะ เดี๋ยวทีนี้เราจะใส่เป็นเห็ดแล้วก็ยอดฟักแม้วลงไปค่ะ เริ่มจากใส่เห็ดลงไปก่อน กิ๊กใช้เห็ดขาวโคนหิมะนะคะ ใครจะใช้เป็นเห็ดฟาง เห็ดหูหนู เห็ดนางฟ้าก็ได้ พริกลูกโดดกิ๊กก็ใช้เป็นพริกกะเหรี่ยงค่ะ เผ็ดดีแล้วก็อร่อยมากๆ ใครจะใช้เป็นพริกขี้หนู พริกจินดาแดงก็ได้ ตามด้วยยอดฟักแม้ว ยอดฟักแม้วเนี่ยใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นยอดฟักทองก็ได้ค่ะ ใส่บวบเพิ่ม ลูกฟักทองอ่อนก็ได้ค่ะ จากนั้นก็คนสักหน่อยค่ะ ให้เครื่องทุกอย่างเขาสุกกระจายทั่วถึง จากนั้นก็ต้มเห็ดกับผักให้สุก เห็ดกับผักเริ่มสุกแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ใบแมงลักลงไป ใบแมงลักเนี่ยต้องใส่เยอะๆนะคะ เมนูนี้แล้วก็ขาดไม่ได้เลย ยิ่งใส่เยอะนี่ยิ่งหอมยิ่งอร่อยค่ะ แล้วก็คนนิดนึงต้มให้ใบแมงลักสุก ต้มไม่นานนะคะ สัก ยี่สิบ วิก็พอ จากนั้นก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อย เมนูแกงหน่อไม้หรือว่าแกงเปรอะ เป็นอีกหนึ่งเมนูอาหารอีสานนะคะ ที่ทำง่ายมากๆ แล้วก็เป็นเมนูที่โคตรอร่อยเลยค่ะทุกคน เป็นอีกหนึ่งเมนูโปรดของกิ๊กเลยนะคะ ซื้อกินตามตลาดคือรสชาติไม่ถูกปากถูกใจต้องทำกินเองเท่านั้นค่ะเมนูนี้ วันนี้กิ๊กแกงเต็มหม้อเลยนะคะ หน่อไม้ครึ่งกิโลจุกๆ แล้วก็หน่อไม้อร่อยมากๆค่ะทุกคน หน่อไม้เขาอ่อนมากแล้วก็หวานด้วยค่ะ ใส่ผักเยอะๆนะคะ แล้วก็น้ำแกงของหน่อไม้นี่เหนียวเข้มข้น รสชาตินัวอร่อยมากๆ หอมปลาร้าค่ะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมเอาไปทำทานกันนะคะ